มาตรฐานใหม่ของวงการรถยนต์มือสองในวันนี้ คือการหาทางเลือกที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองผู้ซื้อรถทุกราย ต้องขอบคุณกระบวนการปรับสภาพรถมือสองของเราที่ช่วยรับประกันคุณภาพสูงสุด พบกับคาซัม Certified Lab ศูนย์ปรับสภาพและซ่อมบำรุงรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ด้วยเนื้อที่กว่า 20,780 ตารางเมตรในบางบ่อ สมุทรปราการ คาซัม Certified Lab ประเทศไทย ถูกสร้างขึ้นเพื่อยกระดับมาตรฐานคุณภาพรถยนต์มือสองที่ไม่มีใครเทียบได้ โดยศูนย์ปรับสภาพและซ่อมบำรุงรถยนต์มือสองของคาซัม สามารถส่งมอบรถมือสองรับประกันคุณภาพยี่ห้อต่างๆ ได้มากกว่า 30 แบรนด์ และสูงสุดถึง 3,000 คันต่อเดือน การคัดสรรที่เข้มงวด เราตรวจเช็คสภาพรถอย่างเข้มงวดถึง 175 จุด เพื่อรับประกันว่ารถทุกคันไม่เคยผ่านน้ำท่วมและอุบัติเหตุหนักมาก่อน มีรถเพียง 1 ใน 100 คันเท่านั้นที่ผ่านการคัดเลือกและได้รับประกันคุณภาพจากคาซัม การซ่อมบำรุงเครื่องยนต์และระบบทั่วไป องค์ประกอบสำคัญคือการปฏิบัติการโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้มั่นใจได้ถึงประสิทธิภาพสูงสุด เรามุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ เพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ที่เหนือกว่าสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์มือสอง ผ้าเบรกต้องหนามากกว่า 1 มิลลิเมตรเมื่อเทียบกับมาตรฐานทั่วไป ดอกยางต้องลึกมากกว่า 0.6 มิลลิเมตรเมื่อเทียบกับมาตรฐานทั่วไป เราถ่วงล้อและตั้งศูนย์ให้ใหม่ เราดูแลและทำความสะอาดระบบปรับอากาศให้ การบำรุงสภาพตัวถังและการทำสี เราตรวจหาและซ่อมแซมจุดตำหนิทั้งรอยบุบและรอยขีดข่วนต่างๆ อีกทั้งเพื่อให้ได้พื้นผิวที่เรียบเนียนราวกับกระจก รถทุกคันจะผ่านการพ่นสีและขัดเงาถึง 3 ขั้นตอน เรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายนั้นใกล้เคียงกับคำว่าไร้ที่ติ นอกจากนี้ อะไหล่ทุกชิ้นยังเป็นอุปกรณ์แท้และได้รับการรับรองจากผู้ผลิตด้วย การเก็บรายละเอียด ขั้นตอนการทำความสะอาดของเราครอบคลุมทุกพื้นที่ รวมถึงการทำความสะอาดห้องเครื่อง อีกทั้งยังมีการทำความสะอาดภายในตัวรถด้วยความพิถีพิถันและระมัดระวัง การตรวจเช็คคุณภาพรอบสุดท้าย ตั้งแต่การคัดสรรมาจนถึงการตรวจเช็คคุณภาพทุกขั้นตอนของการปรับสภาพรถยนต์ที่ได้รับประกันคุณภาพจากคาซัม สามารถรับรองความปลอดภัยเหนือมาตรฐาน ขับขี่สะดวกสบาย และผ่านการปรับสภาพให้สวยงามพร้อมใช้งานที่สุด คาซัม Certified Lab มาตรฐานใหม่ในอุตสาหกรรมรถยนต์มือสอง
Carsome. Beep, beep.